วัดไหนมีโรงทาน วัดนั้นจะเจอเรา เย้ ใช่ปะโรงทานสองวันแล้ว
สามวัดแหละแต่วัดที่สองเราไม่ได้
วันที่สองไม่ได้กิน
เรียนรู้แล้ว
มีสามวัดโรงทานหมดเลย
วัดอะไรนะวัดวัดวัดไอ้พวกมูลนิธิที่มันบอกวัดจีนนะ ที่เขาจะแจกข้าวตอนบ่ายสาม
อ๋อ
น่าจะมีโรงทานอยู่
ไปไหมแจกข้าวสารห้าโล
ต้องรับบ้าน
เขามีบัตรให้เหรอ
ไปแจกบัตร
ก็ดีนะ โยจะขึ้นแปลงบนก่อนเหรอ จะไปนี่ก่อนใช่ปะ ไปดิ คือเขามีร้านข้าวด้วย แต่เรากินลงทานมาแล้ว โยสี่สิบบาท เงินสด แล้วเขาจ่ายตังค์ตรงไหนอะ ฮะ หรอ ซากุระจริงหรือปลอมอ่ะ
ปลอม
ลองหยิบดิ จริงหรือปลอม
ติดอีกที
ของจริง เขาทำ คนไทยทำ
ทำให้เหมือนจริง นู่นเดินขึ้นบันไดแล้วมันจะมีบันไดอยู่ เดินขึ้นขึ้นขึ้นนู่น
แล้วกูจะขึ้นไหวไหมอะ แต่มึงขึ้นไหม ทำไมอะไม่ขึ้นหรอ ไม่ไปไหว้พระองค์ใหญ่หรอ
ก็ลือไม่ขึ้นแล้วลือจะขึ้นไหมล่ะ หงอกขึ้นหงอกหนอไป ปวดปวด
โอ้ยแล้วกูจะเดินไหวไหมอะ
ไม่ให้เดินอยู่แล้ว
เดิน <laughs> อยากไปก็ขึ้น
เชื่อเหอะ บันไดไม่เกินสิบขั้น
ทำไมเครื่องบินบินช้าจัง หึ
ชัน
ไหนนู่นเหรอ
อืม
เราต้องไปให้ถึงพระองค์นู้นนู่น
เสียสามสิบบาท
ฮะ
เสียสามสิบ
เสียดายตังค์ ไม่แล้วแต่ความเชื่อไม่ได้เสียดายหรอกไม่อยากพูดเสียดาย เขาก็ ไม่นี่ไงนี่อ่านดีเนี่ย
ลงไหน
โอ้ดีแดดร่มหน่อย กี่วัดแล้ววะ ไปเนี่ยสี่
สี่
วัดที่ห้าวัดอะไรดี
อุ้ย
อะไร
เดินวน
เฮ้ย เออ
ถ้าไม่อยากเดินวนก็ขึ้นบันได
เดินวนง่ายกว่าไหม แต่มันอ้อมเขานะ
อ้อมเขา โอ้ย ท้ายก็ไปปะกันอยู่ตรงนู้นแหละ
ถ่ายรูปมาถ่ายให้
ไม่เอาไม่เอาอะ
ถ่ายไหม แดดร้อนไปสี่วัด กันแดดก็เอาไม่อยู่แล้วตอนเนี้ย
นี่ไม่ค่อยร้อนเนี่ย
กันเมฆฝนเนี่ย กูเป็นคนกลัวความสูงแล้วก็ดูขากูสั่นนะ
ขึ้นถึงหรือเปล่าก่อน
ถึง
ไม่ถึงหรอก
มึงอย่าดูถูกดูแคลนกู
ให้ให้ให้ติดให้ติดแล้วถึงสิบขั้นก่อน
เฮ้ย สวยว่ะโยยืนดิ ยืนยืน วิวข้างหลังก็สวย
อืมรู้
เฮ้ย แดดมาแล้ว
ถ่ายวิวก็สวยเหมือนเดิม
แดดมาแล้ว กูเริ่มปวดฉี่แล้วตอนนี้ ทำไงดีวะ
ดู
ปวดฉี่ใช่ป่ะเลย ไป เตรียมตัวขึ้นบันได ห้ามให้อาหารลิงโดยเด็ดขาด เพราะเป็นลิงป่า อาจกัดนักท่องเที่ยวได้ เห็นบันไดแล้วท้อ งั้นเดินไปนี่ดีกว่าเนาะ เอาวะ ไหนๆก็มาแล้วอะ วัดที่สี่แล้ว เผื่อวัดที่ห้าขี้เกียจ เฮ้ย เดี๋ยวค่อยเซิร์ชดูว่ามีวัดไหนอีก แบตจะหมดยังมา เร็วที่สำรองแบตมา เฮ้ยลมเย็น
ไปนี้พระพิฆเนศกัน
จะไปพิฆเนศด้วยใช่ปะ
อืม
อ่าไปที่ที่ห้า แล้วก็จบ
โอ้
อย่าง บทมหาอุดวัดเนินวาดอีก วัดเตาปูนอีก น่าจะได้สักเจ็ดที่ เพราะที่ที่หนึ่งที่ที่สองไม่ได้ถ่ายเลยคนเยอะมาก แปลกเนาะเวลาถือกล้องอะไรเงี้ยเขามองกันอย่างเงี้ย บางคนก็มองยิ้มบางคนก็มองเงี้ย คือแบบอะไร
อยู่มัน
เออบางคนมองยิ้มกูก็ยิ้มบางคนมองเงี้ย มองแบบสงสัย เฮ้ยเย็น ลม
เย็น
ฝนตกเปล่า
เย็นปุ๊บฝนตก
เปียก ดูทางนะครับเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนครับเพื่อนเพื่อนครับ เพื่อนเพื่อนครับ อ้อมหน่อยแต่เหนื่อยน้อยครับขึ้นบันได โอเคเดี๋ยวไปเจอกันข้างบนเลย กูสิตายแล้ว ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยมั้ง หอบแดก เดี๋ยวลงมาปะ สวยดี เอาตัวเองมาทรมานทำไมวะ กลัวตัวเองมาทรมาน
ทดสอบพลังปอดได้ ใช้แขนไม่ดี
เขาไม่ได้อิดอุ้ยไม่ใช่เขาไม่ได้อิด <laughs> เขาเลยนะ
เขาตะแบก
เขาจะแบก กลัวตัวเองมาทรมานทำไมอ่ะ ดูดิ เพิ่งได้ครึ่งทางเอง เหหยดติ๊กเลยดูดิ แล้วตอนลงลงไงอ่ะ ฉี่ก็ปวด แล้วเข้าน้ำก่อนได้ปะ เฮ้ยถึงแล้วเหรอ หรือครึ่งทาง
ถึงแล้ว
บ้าบอ เนอะกับคำว่าไหนๆก็มาแล้วเนอะ ยังไม่ถึง ขึ้นเขาอีกเนี่ย ต้องขึ้นนี่อีก เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อน
นั่งรอไหม
ไม่ไหวอ่ะ ฮาวตึงฮาวตึงเป็นไงล่ะ ฮาวตึง ดีนะไม่ขึ้นบันไดมึงเอ้ยหอบอยู่กลางทุ่งแน่ อันนี้ถึงแล้วนี่ ไปกันต่อ อุ๊ย ไป ลุย เนี่ยเขาบอกกระจกอยู่นี่
โอ้นิดเดียวเอง
มันนิดเดียวแต่โคตรชันเลยนะ โอ้โห ดู โย ร้องไห้แล้ว เดี๋ยวไปเจอกันน้ำมนต์ดีกว่า เหนื่อย อยากได้บุญ ต้องสู้ บุญไม่ได้มาง่ายๆ
ด้วย
ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
พระองค์ใหญ่อยู่ไหน
อืม
โอ้ไม่ไปแล้ว
อยู่คนละเขา
กูเอาตัวเองมาทรมานทำไม ไปได้ตรงนู้นก่อนก็ได้แล้วลงไป เสียงหาย ถึงแล้วเร็วตรงนู้นไป สี่คล้อง แรงยกกูยังไม่มีเลย
เหนื่อยยังหายเหนื่อยยัง ทางลงไม่สันก่อน ไปลงลงลงกัน
ถึงแล้ว ถึงแล้ว ไปกันต่อ ไปไหม
ไปร้านค้าเหรอ หรือว่าไง
สะพานกระจกหรือจะลง
ไม่รู้เธอ
ตอนนี้ขาสั่นหมดแล้วจ้า ไปลง พิชิตยอดเขาแล้ว อันนี้คือที่ไหน ที่จะไปนั่นเหรอ
ใช่นี่ไง
เปิดแผนที่เลยไกลปะ
ไม่ซุปเปอร์ฮีโร่
สภาพตอนลงจากเขา หมดแล้ว <laughs> มึงกินแล้วมึงจะนอนหลับเหรอ
ปวดคอ
ไปเดี๋ยวไปวัด ที่ห้าเนาะ
ไม่ใช่วัด
พระพิฆเนศ
ไม่ใช่
ก็สถานที่ที่ห้าไง ไป
ที่หนึ่ง ที่สอง สี่
ใช้บทอยู่ข้างใน
วัดเตาปูนเป็นวัดเก่าแก่โบราณวัดหนึ่งในจังหวัดชลบุรี ภาพจิตรกรรมฝาผนังโบราณ ที่งดงาม
เขาคงเหนื่อยอะเนาะ <laughs> พี่ป้ากุ้งคงเหนื่อยอะ ถึงไม่ลงไง ใช่ปะ โอ้ยไส้กรอก เขาเก็บหมดแล้วนี่หว่า วัดเตาปูนอุ้ย
สังจบแล้วกล่าวว่านะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาฉัพพันตปริตมะพุสเมนันติปาราณสันโต อาสาวะนะติปัจจังอิสีตัง
อันนี้เรามาอุโบสถมหาอุด อันนี้คืออะไรอ่ะ เขาไหว้ขนมปังเหรอ ใช่เขาไหว้ขนมปังแหละ ใส่ตู้แล้วใช่ปะ
ที่แห่งนี้ เด็กชายไว้กับตั๋วทอง
ฉันอยากกินซาลาเปาด้วย
เด็กชายกลายเป็นเด็กวัดเจดีย์คอยอยู่รับใช้สมภารและดูแลวัดเจดีย์แต่ในทางการเมืองนครศรีธรรมราชได้กล่าวถึงเหตุการณ์ครั้นเจ้าพระยาคูเมืองมีพระ
ชิคลูกชิ้น กินอะไรอ่ะ ฮะ อะไรนะ นู่นนะ วันนี้ถ่ายได้หน่อยเดียวนะ เพราะว่ามีคนแก่มาด้วยเขารอในรถ ไม่สะดวกเดินไปหลายๆที่ เดี๋ยวหลังค่อยมาใหม่ กินกาแฟตอนบ่ายสาม กลับแล้ว บ๊ายบาย